สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตร วันนี้คนรักเกษตรได้แกะกล่อง cactus เอสโตนะครับ นี่ครับสั่งมาในราคา 170 บาทรวมส่ง กล่องนี้ 170 บาท เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับว่า จะได้มากี่ตัวกี่หัว แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะมาทำความรู้จักตัวกระบองเพชรแอสโตไฟตัม ให้เพื่อนๆได้รู้กันก่อนนะครับ แอสโตไฟตัมเนี่ย เป็นกระบองเพชรสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่มีรูปร่าง ทรงกลม แล้วก็ไม่มีหนาม แต่ละต้นของเขาก็จะมีลวดลายที่ไม่ซ้ำกัน และนี่ครับเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็ได้อยู่ประมาณเกือบ 30 ต้นนะครับ ในราคา 170 บาท ส่งมาแบบ ถอนราก เดี๋ยวผมจะมาแสดงวิธีการ ผสมดินปลูก cactus กันก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นดินสำเร็จรูปเลยครับ ซื้อดินสำเร็จรูปมาถุงละ 20 บาทครับ แล้วก็เพิ่ม อันนี้เป็นหินภูเขาไฟนะครับ เพิ่มเข้าไปนิดหน่อย หินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์ แล้วก็เนี่ยครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ครับกระถางตัวนี้ก็เป็นกระถางไซส์3นิ้วนะครับ 3 นิ้วสี่เหลี่ยม ก็เอารองก้นด้วยกาบมะพร้าวนิดหน่อยครับ แล้วก็ตักดินที่เราผสมปลูกใส่ลงไปในกระถางเลยครับ เจาะใช้นิ้วเจาะรูไว้นิดหน่อย นี่ครับ เป็นเอสโตสั่งแบบถอนรากมา ตัดรากออกนิดหน่อยเพื่อให้ไม่ให้มันยาวเยอะ นี่ครับวางลงไปแล้วก็จัดให้ลำต้นอยู่ตรงกลางกระถางให้สวยงาม จากนั้นก็ใช้ ก้นของยางสอนะครับ ฝั่งที่เป็นยางลบนะครับ ฝั่งที่เป็นยางลบ กดดินลงไปที่โคนนิดหน่อย นี่ครับทำเบาๆครับ ใช้ด้านที่เป็นยางลบนะครับ กดลงไป นี่ครับก็ได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็ ใช้หินภูเขาไฟนะครับ หรือว่าทราย หยาบ ทรายก่อสร้างหยาบนี่แหละครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปหาซื้อไปหาเอา ร่อนเอามาแต่เม็ดหยาบๆเป็นทราย ก่อสร้างทรายหยาบนะครับ อันนี้เราใส่ไว้ก็เพื่อเวลารดน้ำดินมันจะได้ไม่ กระเด็นออกมา นี่ครับ เสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ แอสโตรไฟตั้มตัวนี้ลวดลายของเขาก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ ความสวยของเขาจะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วได้ประมาณนี้ครับ 170 บาท ได้มา เกือบ 30 หัว ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ไซส์ก็ไม่เล็กมาก 2 เซนขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปกันจนจบ แล้วก็อยากฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า กับสาระดีๆกับต้นไม้สวยงามแบบนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ